สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาแม่ใบโค้งสุดท้ายพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้ว สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะพามาถามนะครับผม แม่เพิ่นฝันยำบอนะครับ <laughs> อ่า เอานี่แหละครับแม่ ยังจะมาถามมาฝันดีบออืม
เอ้ย
เอาคือมืดทีละแม่ทั้งนี้
ฮะ เงือกบ่
ทั้งพี่แม่ทั้งอืม <coughs> ใกล้มือเขามาแล้ว
เอ
พอดี้มา
ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่า จะมาถามน้ำ
สวัสดีค่ะแม่
จ้าหวัดดีหวัด
อ่าสวัสดีครับผม
ดีหวัดดี
อ่า
เป็นตาได้ข่าวดีแท้นี่เห็นหน้ายิ้มเลย
เป็นจะได้โชคเนาะเออ
เอ้าไม่อยากหัว อยากหัวเลยหัวสิล่ะ
<laughs> คนโอ้เพิ่นคือมัน
อืมเป็นแต่มีข่าวดีบ่
เพิ่นอายเพิ่นมันล่างรถพี่น้อง
ใช่เพิ่นกะล่างรถสิพาแม่ไปใส่มื้อนี้เนาะ
เออ จะไปตลาด
ไปตลาดว่าซั่น
มา
เออมื้อนี้พอดีดิแม่ตลาดมื้อนี้
แต่ละวันจันทร์
ตลาดวันจันทร์
แม่นค่ะตลาดใส่บ้าน
อืม ตลาดไชบ้าน
ใช่บ้าน
เออ
ค่ะ
เนาะเบิดฝนลายล่างเพราะล่างอยู่ดอกช่วงนี้มันบ่มีฝนอืม
อืม เหลี่ยมดีเนาะรถเพิ่นก็ได้
อืม เป็นจังไดแม่ฝันย่ำบ่
โอ้ยจะมาฝันจังได
เออ
ฝันคือบ่มีแนวใด
เอา
คือฝันแต่ได้ดำหน้าบ้านบ่อนเกี่ยวเขาเด้อดำหน้าเด้อบ้าน
ฝันได้ดำหน้าบัดเนี่ย
อืมโอ
อืม
อืม้
ยหามไม่เป็นดำหน้าเด้อบัด
เป็นดำเป็นเฮ็ดหน้าติ
แม่น
ฝันว่าได้ดำหน้าเฮ็ดหน้า
อืม
แต่ว่าเก่ามีอยู่เด้อ
เก่ามีบ่แม่
จักสิเก่าหยัง
เก่ามีเห็นบ่แม่
อืม
อืม
มันก็จะมาของแม่ที่ให้แม่ให้ไว้ตองวดนี่ละตัวเดียวเนี่ย
นั่นแหล้วบัดนี้ดำหน้าไหมบ่อนเกี่ยวเด้อบัดนี้เป็นดำ
อืม ฝันได้ดำหน้า
ค่ะ
ดำหน้าเด้มันคือเปลี่ยนสั่น
อืม ดำมีคนดำซอยบ่แม่หรือดำผู้เดียวมีคนดำซอย
มี มีมีแต่ผู้เฒ่าซุ่มเก่าบ่ดำซอย
มีแตาผู้เฒ่ามาดำหน้าซอย
อ๋อ
ซุ่มตายแล้วแม่
อืม
ดำหน้าแม่
ค่ะ
ดำหน้าคักคัก บ่แม่นเกี่ยวได้ดำเด้อบัด <laughs>
ผู้เฒ่าที่เพิ่นคนที่เพิ่น เสียไปแล้ว
ตาย แม่น
จะบอกเก่าศูนย์หมดละแม่
จังว่า
ผู้เฒ่ากลับมา เรากลับมาดำหน้าซอย
โอ้ย มันบ่สูนมันสิมีอยู่ติ
มันบ่ศูนย์ติบ่ศูนย์ติแม่
จ้ะ บ่สูน
อืม
เป็นม่วนๆบ่แม่
อืม มีแต่ผู้เฒ่า
เป็นม่วนๆเป็นอันนี้
มีแต่ผู้เฒ่ามาดำ
อ้าว
อ๋อ
ซอยกัน
แม่นแม่นแต่ซุ่มตายแล้วเด้ผู้เฒ่าซุ่มตายแล้วซุ่มเก่าๆแม่
อื ม ซุ่มเก่าๆผู้เฒ่าเก่าสมัย
แม่น
สมัยสมัยตะกี้ติแม่มาดำซอย
แม่นเอาคือเปลี่ยนสั่นบัดนี้เนาะ
อืม
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าซุ่มตาย
บ่แม่นเลขเฮาสิเข้าแล้วบ่แม่
จังว่า
อืม
เนาะ
เสียงอยู่ดิ แต่ว่ามันเป็นบ่ได้ตัวเลขเสียงมันเป็นมีแต่ผู้เฒ่าซุ่มตายแล้วมาดำหน้า
ค่ะ
ครับ
บ่มันเกี่ยวเป็นดำ
มีแต่ผู้เฒ่าอืม
แต่ว่ามีเก่าอยู่เก่าหยังหรอ
เก่าแม่คันแม่ก็เก้าหนึ่ง <laughs> มีแต่ผู้เฒ่า
<laughs> ดีใจของเจ้าของเนาะ
ค่ะ
จะบอกเก่าเก่าแม่
ฮะ ยังว่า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 สั่งซื้อซื้อนำเขาซื้อแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากับอันเก้าเก้าซื้อเท่านี้ล่ะ
เออ เก่าโอ
ค่ะอื้ ม
โตนบ่ได้กลับ
มีแต่ผู้เฒ่าอืม
แต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่ามันบ่สูนแหม
ครับ บ่ศูนย์แม่นบ่แม่
แม่น
อืม
มันสิมีกี่ศูนย์
อืม ไอ้ที่ฝันเราที่แหละฝันวางในก่อนที่แม่ที่ตีเก่าหนึ่ง
โอ้ยที่ว่าเขาทั้งเรา
อ่าเขาออกห่วง
มันมันเขาเป็นเม็ดเนาะเป็นเขาห่วง
อืม ครับ
เลี้ยงเออเฮออยู่ทั้งเราหั่นน่ะ
อืม ครับผม
มันมันเขาเม็ด
อืม
มันเป็นเขาห่วง
งวด
ลงไปให้นาก็เป็นข้าวฮวงเนาะ
ครับโอ
บ่บ่มีมีแต่ข้าวฮวง
้ อ
เลี้ยงเออืเหือน้ำใสๆยายว่านะ
ม บ่แม่นได้เข้าออกห่วงละบัดได้กลับมาดำหน้าอีกบ่
แม่น
อืม
บ่แม่นเกี่ยวเด้อบัดแม่นดำว่าซั่นดอกว่าเอ้าคือฝันว่าได้ดำนาแต่ว่ามีแต่ผู้เฒ่ามาดำช่วย
อืมเป็นดำหน้าที่แม่ ครับ อืม
มันตาย
อืม
ตายแล้ว
อืมแม่ปูว่าจังไดปูวัดเท่าเนี่ย
บ่ทันมาบิณฑบาตมีแต่หลายมื้อแล้วเลาบ่มาสามมื้อแล้ว
อ๋อเพิ่นบ่ได้มาสามมื้อแล้ว
ติดนิมนต์
ติดกินนิมนต์
อ่า
อืม
ก็ว่าสิไปถามมื้ออื่นล่ะบ่คิดว่าสิมาง่ายเนาะมันบ่ทันใกล้มื้อเนาะ
อ่า มัน มันไกลเลยได้แม่สิ
เป็นวันที่สิบห้าแล้วดิแม่
เออ
แม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสองสามมื้อพุ่นเนาะ
เออ <laughs>
อ่าแต่เพิ่นก็บ่ทันมาใส่บาตรทันได้ถามเพิ่นอยู่
อืม อืมเพิ่นติดกินนิมนต์
เพิ่นถามเพิ่นนี่ว่าอั่นอาจารย์ได้เลขตัวใดสุบ่ได้ไปหาเลาก็เลยว่า
จังได ครับ
ซื้อนำอยู่บ่พี่พะนะ
อ่า
ว่านหมดบางสามหมื่นแล้วพะนะเอาปัดเท่าก็เลยว่าจั่งซี้ยายปันไปนี่เนาะบ่ถือก็ลองเบิ่งตัวพะนะโอ้ยยายก็บ่ถือก็มีก็เลยว่าว่าหันถือเจ็ดหมื่น
โอ้ อืม เออ เพิ่นนี่บ่
พะนะเออว่าหัน
เพิ่นนี่บ่เพิ่นตัวใดตัวใดมาล่ะแม่
หึ
เพิ่นได้ตัวใดล่ะเพิ่นว่า
บ่ว่าหันนี่ซื้ออันอันที่เลขอิหยังก็บ่ได้สี่ห้าบ่ได้ก็เลยว่าเอาสี่สี่มีเท่าใดเอาหมดพะนะ
อืม อืม
เขาเลยให้เพิ่น
อืมเพิ่นได้เจ็ดหมื่น
นี่บ่ ผู้บ้านตรงข้ามกันนี่บ่
ค่ะ
บ่ว่า
คนไหน
อาจารย์บ่เรื่องอาจารย์
อาจารย์อืมอาจารย์
อ๋อ
เรื่องผู้นี้บ่ซื้อ
อืม อืม
บ้านถามมันอยู่มันก็บ่ได้รู้จักเที่ยคือกัน
อ่า ครับเอาแต่พ่อว่าฝันบางวันนี่พ่อมันมาบอกตัวใดบ่
บ่ได้ถามคนบ่ปาก
อืม อืม
คันปากมันเป็นโตโลดผู้นี้
อ่า
อืม
ฝันหยังก็บ่เว้าบ่เว้าคือเฮา
อืม ครับ
แต่ว่าคันปากขึ้นแม่นโลด
อืม
โดนๆจั่งปากล่ะ
อืม
มันย่างมาจั่งซี้คือพวกโตมาจั่งซี้ล่ะไปซื้อเลขให้แหน่ไปแปดเก้าหั้นนะ
อืม อืม
โอ้ยก็เลยยายเลยว่าไปไปซื้อบ่เป็นปีใหม่
ครับ
เสี่ยงดวง
ครับผม
ดวงไผดวงมันเลยว่าอย่าอาศัยดวงข้อยเถาะข้อยบ่ถูกหลายงวดแล้วเลยว่า
อืม อืม อืม
บ่ไปซื้อดอกพะนะ
อืม
อืม
ก็เลยบ่ไป
เนาะปีใหม่ขาดสิใดของพ่อเราเราอืม
เนาะ เลาบ่ซื้อเลขนะ
อืม
เลาบ่ซื้อเลข
แล้วใดมาแปดเก่าอืม
ตัวเดียวเลาว่าซื้อตัวเดียว
อืมเอานี่แต่ว่า
ซื้อตัวเก่าหั้นล่ะซื้อโลด
แม่
หือ
งามเลยนี่ท่านผู้ชมแม่ใบที่แรกคนฝันตั้งแต่ตองวดแล้วพี่น้องเด้อฝันว่า
นี่
เขาออกห่วงเต็มนะผันมีแต่น้ำเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
บ่ถ้าน้ำบ่ได้ท่วมเขาเนาะ
อ่า
น้ำใสๆซะแต่ว่าเขาบ่มีก่อเนาะ
แต่ว่าเอฟซีว่า เขาบ่มีก่อให้แต่ว่าบ่มีเก่าว่ะให้แต่ว่า
<laughs> มันมีก่อมันมีเก่าของยายเขาไหม
บ่มีเก่า เออ
เขามันเหลียงไหม
อืม
เขาก็เขาทั้งเรา
ครับอืม
แล้วเจ้าก็ตีตัวนี้นี่บักอันนี้
อ่า
นี่
บ้านตรงข้ามมาตีใส่หะ
มันตีตีตัวเดียว
อ่า
มันตีตัวเดียว
ตีใส่หาเก้า
ซื้อมาเลยเก้าห้าเก้ามันว่า
นี่แม่ เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเด้อพี่น้อง
ยายบ่ซื้อแล้วบัดนี้
ตัดเอาน้ำ
ตัดให้เพิ่นแหน่
ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดโลดบ่าวเฒ่า
เนาะ
ค่ะตัดใส่เพิ่น
บ่
มันว่าเจ้าอยากได้เจ้าเอานี่
นำ
ตัดบ่ครับตัดตามแม่เพิ่นนี่แหละแม่เพิ่นให้จังสีเนาะแม่เนาะ
นะมันว่า แม่นแล้วแต่เนาะ
ขันมันออก ขันมันออกหาหนึ่งกับเขาของแม่เพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หาหนึ่งหาเก้ากับเขาคือเก่านะครับเพราะว่าแม่เพิ่นมักคักขึ้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เขียนจังซี่แหละ
อืม แม่นมีเท่านั้นล่ะ
อืม
เพราะว่ามันได้ดำแต่หน้าหน้ามันก็เป็นดำหน้าใหม่เนาะ
อืม อืม
มีแต่ผู้เฒ่าซุมเก่าแหม
พี่น้อง
อืมผู้เฒ่าอยู่เรือนนี่
ย้ำนะครับ ถ้ามักห้าเก้าห้าหนึ่งนี่ตัดเอาเขียนให้เพิ่นบ่แม่หรือจังได
บ่ บ่เขียนบอกบอกเลาโลดบอกเขาเจ้าโลด
เออ บ่เขียนมันบ่แม่
มันติดตัวเก่าหั่นล่ะเขาเจ้าตัดเอาโลด
อ่าบ่เขียน ตัดเอาแม่เพิ่นว่าบ่ต้องเขียนเออถ้าออกหาเก้านี่ก็เข้าของแม่เพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อหาหนึ่งนี่ก็เข้าสามตัวนี่หาเก้าหนึ่งอืมเอา
เนาะ จั่งใดจั่งว่าบ่มีเก้าเขา
ไอ้ฝันว่าได้ดำหน้านี่ผู้เฒ่าเก่ากลับมาดำหน้าซอยนี่
แม่นแม่น
จะตีเป็นตัวใดล่ะแม่
โอ้ยก็ตีบ่ได้ตีเด้อเพราะคิดว่า
อืม อืม
เลขมันสิเข้าอยู่เพราะว่ามีแต่ผู้เฒ่าเก่า
อืม ครับ
ผู้เฒ่าซุมเก่ามันก็ผู้เฒ่าเนาะ
เก้าเก้าติแม่ อืม
ยายซื้อส่ำนั้นล่ะ
เก้าหนึ่งกับเก้าเก้า
แม่นซื้อเท่านั้น
แม่เพิ่นว่าเก้าเก้าแล้วพี่น้องเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
มันมีศูนย์อยู่บ่บ่ศูนย์แหมมันสิตีว่าคนตายนั่นติกูตีว่าแล้วแต่แต่ว่ายายบ่ให้ดอก
นั่นแล้วครับผม มาให้มันบ่
บ่บ่มักศูนย์
ได้มักศูนย์นะแม่แม่มันมักศูนย์ก็เพิ่มแต่เก้าเก้านี่พี่น้อง
แม่น
นะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดมักหาหนึ่งหาหนึ่งหาเก้านี่อย่าลืม
<laughs>
ตัดเอานะแม่เนาะแม่เพิ่นบ่ให้เขียนหลายตัวพี่น้องถามาคือมาในนี่แหละห้าหนึ่งห้าเก้าตัดเอาพี่น้อง
อืม แม่น นี่แล้วบักก็นี่แล้วเจ้าไปยังบ่มักเจ้าไปยังบ่มัก
อ่า อืมโอ
บ่
้
มันว่าเจ้าคือบ่มัก
เพิ่นตีของแม่งวดนั้นก็ตีแม่นเด้เพิ่นตีได้ตัวใดไอ้ตัวใดก็
แม่น นี่แล้วมันตีให้มันรอบนี้ล่ะ
อืม หาเก้า
ห้าเก้าหนึ่งมันตีเจ้าเอาใจเลย
อืม นั่นที่แม่ว่าตีตรงกับผมเลยเห็นบ่
แม่นนั่นล่ะ
อ่า เพราะว่าแม่ว่าไอ้
น้ำก็ตีตรงกันแต่ก็ยังว่าอยู่
ฝัน ฝันว่าเขาออกห่วงพี่น้องเต
อืม็
มหน้า
แต่มันมีน้ำเนาะ
ตอนมีน้ำ
น้ำใสๆใช่ล่ะ
เขากระบ่ล่ม
อยู่ทางเราอีกก็ยังมีเขาอีก
ทั้งทั้งเล่าก็เต็มเขาจะว่ามันจะบ่ขึ้นบนบ่แม่เขาจะว่า
จักแล้ว
อืมอยู่ทั้งเรา
แล้วจะตีเอาตัวเนาะ
บ้านเลขที่แม่เท่าใดบ้านเลขที่แม่เท่าใด
โอ้ยบ้านเลขที่มันบ่ออกแม่มจักเที่ยดอกเนาะหกสอง
ศูนย์สองเอ้า
<laughs> หกสอง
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 อืมมัน
ค่ะ
อืม
บ่ออกจักเที่ยแหม
ออกแต่หกสามนะแม่เนาะหกสามกับหกสี่
แม่น หกสามหกสองออกเที่ยหนึ่งจำได้เอ้าวันสิบ่ออกเนาะ
หกสองออกอยู่ดิแม่ อืม
วันสิบ่ออกบ้านเลขที่มันออกอยู่ตัวนี้เลยว่าจั่งซี้
ครับ อืม
บ่ซื้อมาแล้วมันบ่อยู่บ้านเลขที่แต่ว่ายายซื้อแล้ว
อ่ะ
บัดอีนางอันนั้นเลยว่ายายพะนะเจ้าซื้อเลขตัวใด
อืม อืม
เขามาถามว่า
ครับ
เอ้าซื้อเด้ล่ะลาไปซื้อเก้าหนึ่งเก้าไปฝันว่าคนเรือนเจ้าหลายหลายว่าซั่นมันว่า
ครับ อืม
อีอีบ้านละร้านค้านั่นล่ะมันมาถาม
ครับ อืม
มันเต็มอยู่ข้อยก็ไปกินหยังนำเจ้าอยู่พะนะ
ครับ
เอ้ามันคือมากินนำกูล่ะกูคือบ่ได้บัดคืนรุ่นมาบัดอีนั่นอีอีมาถามเราแล้วบัดยายมันไปเรือนเขาเด้อบัด
ครับ
ไปเรือนเขา
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นเป็นหกเก้าเอ้า
หกเก้า
มันคือเป็นจั่งซั้นบัดนี้ดอกว่า
อืม อืม
บ่ซื้อเด้อก็เลยว่า <laughs> นั่นเลขที่เขาหกเก้าว่ากูบ่ซื้อดอกกูซื้อก็ได้เท่านี้ล่ะผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อโลดบอกมันมันมาถาม
เออ อืม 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 ครับ
มักเก้าหนึ่งมันบ่แม่
อืม
อืม
มักตัวเดียว
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้ากับเก้าเก้าเท่านั้นล่ะบ่ได้กลับเนาะ
กับเก้าเก้า อ่าบริกลับแม่หันว่าอย่าลืมเด้อ เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับแม่หันว่าห้าเก้าสามตัวคือหาเก้าหนึ่งเพราะว่าบ้านตรงข้ามเพิ่นตีให้แม่เพิ่นคือว่าตัวเดียว
เดียว นั่น เข้ากันกับ
เอ่อกับผมนะแม่เนาะอืมเพิ่นตีให้ห้าเก้าหนึ่งตัวเดียวหาเก้าหาหนึ่งตัดเอาแต่ว่าแม่เพิ่นมาคักคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับเก้าเก้าแค่นั้นเอง
ของตัวเนาะ
นะครับฝันยำคือฝันได้ดำหน้าพี่น้องแม่เพิ่นว่าฝันได้ดำหน้านะครับคนผู้เฒ่าเก่า
แม่น วันที่ได้เกี่ยวบ่แม่นเด้อได้ดำว่าซั่นดอกว่ามีแต่ซุมเก่าแหมผู้เฒ่าซุมเก่า
อืมฝันได้ดำ อืมที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วกลับมาดำหน้าซอย
แม่น
โอ้มีแต่ผู้เฒ่าทั้งนั้น
แต่ซุมตาย
อืมมีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่าซุมตายก็เลยว่าบ่บ่แม่นอันเรียกเจ้าตายบ่ว่านะโอ้จักแล้ว
ก็จะเก้าตัว
เอากันฟังซื่อๆหั่นล่ะ
เอาขอบคุณแม่ใบนะครับผู้ชมเนาะ
มันก็บ่หลายตัวดอกซื้อ
แม่เพิ่นย้ำให้แล้ว
ส่ำนี้ล่ะ
ซ้ำนี่ละ
อืม
อย่าลืมพี่น้อง หาหนึ่งหาเก้าตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อแม่เพิ่นบ่ให้เขียนเขียนจะหลาย
แล้วแต่ผู้มักนะเขียนก็หลายเนาะ
อ่า แล้วแต่ผู้มักแค่นี้แม่เพิ่นเน้นคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับเก้าเก้าอย่าลืมห้าเก้าห้าหนึ่งตัดเอานำนะครับเอาขอบคุณแม่ใบนะแม่เนาะ
แม่น
ขอบคุณค่ะแม่ใบ
ให้ได้โชคครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะพอกันใหม่คลิป
สวัสดีครับ
โอ้ยถึง
หน้าค่ะ